ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับผมสุรสิทธิ์วิชัยดิษฐครับเป็นคนอำเภอลำทับครับจังหวัดกระบี่ครับ
ก่อนเข้าสู่ธุรกิจ พี อาร์ ไนน์ นี่ทำอะไรมาก่อนครับ
ทำมาหลากหลายอาชีพนะครับเริ่มต้นจากการเป็นลูกจ้างก็พยายามผันตัวเองมาเป็นเจ้าของธุรกิจก็มาทำธุรกิจส่วนตัวไม่ว่าจะเปิดร้านอาหารธุรกิจคอมพิวเตอร์แต่ทุกๆอย่างเนี่ยไม่ตอบโจทย์ครับก็เลยได้มีโอกาสผันตัวเองมาทำธุรกิจ พี อาร์ ไนน์ ครับ
ชอบอะไรหรือว่าเสน่ห์ของ พี อาร์ ไนน์ เนี่ยคืออะไร
เห็นโอกาสครับเห็นโอกาสในการต่อยอดในการสร้างธุรกิจเราสามารถพัฒนาตัวเองมาเป็นวิทยากรนะครับที่จะให้ข้อมูลในเรื่องของสุขภาพเรื่องของรายได้ให้กับผู้คนเยอะแยะนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกประทับใจใน พี อาร์ ไนน์ ครับ
ได้อะไรกลับมาบ้างที่ได้จาก พี อาร์ ไนน์
ในเรื่องของรายได้แน่นอนครับทำมากก็ได้มากสิ่งที่ได้มากไปกว่านั้นนั่นก็คือเรื่องของผู้คนอื่นๆมีสุขภาพดีสร้างโอกาสสร้างธุรกิจให้กับเขาด้วยตอกย้ำในเรื่องของความประทับใจและนี่คือส่วนหนึ่งที่ได้จากบริษัท พี อาร์ ไนน์ ครับ
รายได้ที่ได้ถือว่าตอบโจทย์ไหมครับ
ก็ไม่มีอาชีพไหนไม่มีธุรกิจอะไรครับที่จะจ่ายผมวันหนึ่งวันนะครับ สองหมื่นหกพัน กว่าบาทอาทิตย์เดียวผมเคยรับ เจ็ดหมื่น กว่าบาทซึ่งก็ต้องบอกว่าว้าวมาก
อยากจะบอกอะไรกับคนที่ยังไม่รู้จัก พี อาร์ ไนน์ ครับ อยากจะบอกอะไรกับเขาครับ
ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะหมดหวังกับธุรกิจประเภทนี้อยากให้ทุกท่านให้โอกาสแล้วเปิดโอกาสให้กับตัวเองผมก็ต้องบอกว่าเป็นคนหนึ่งครับที่ไม่เอาเหมือนกันแต่เมื่อได้สัมผัสจริงๆได้มาศึกษาธุรกิจจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าผมหลงรัก พี อาร์ ไนน์ เพราะมิฉะนั้นผมเชื่อว่าธุรกิจ พี อาร์ ไนน์ เป็นอาชีพหนึ่งเป็นธุรกิจหนึ่งนะครับทุกๆท่าน ตามหามาทั้งชีวิตก็ว่าได้ครับ